เทวดาประจำตัวของคุณต้องการให้พรอะไรคุณผ่านไพ่ค่ะ การเข้ามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะสุ่มไพ่นะคะระลึกจิตตั้งจิตเชื่อมโยงถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ดูดูว่าคุณจะได้พรอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ค่ะ ค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะไพ่พระพิฆเนศค่ะ องค์พระพิฆเนศประทานพรให้คุณนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะ จะเริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีๆเข้ามา การงานดีการเงินดีโชคลาภมีนะคะ แต่คุณต้องลงมือทำด้วยตนเองมากกว่าค่ะ เพราะว่าชีวิตของคุณโชคชะตาของคุณนะคะ คุณคือผู้สำเร็จ คุณคือผู้อัศจรรย์ คุณเป็นคนที่มีพลังที่สุดในโลกเลยค่ะ และช่วงนี้คุณจะได้เจอเพื่อนกัลยาณมิตร บริวารที่ดี การงานของคุณนะคะ ที่คุณคิดคุณหวังอะไรไว้นะคะ ให้คุณตั้งจิตขอพรพระพิฆเนศดูสิคะ และงานการของคุณและหน้าที่ของคุณชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ จะยิ่งประสบความสำเร็จโชคดี ปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะคลี่คลายหมดไปค่ะ สวดมนต์ขอพรพระพิฆเนศทุกเช้าค่ะ แล้วคุณจะได้รับปาฏิหาริย์ค่ะ พระพิฆเนศประทานพรให้คุณนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ใบที่สองว้าวท้าวเวสสุวรรณ ช่วงนี้คุณจะได้ดวงเปิดวาสนาเปิดได้ทรัพย์สมบัติจากปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ โชคลาภเงินทองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติในโลกทิพย์หรือทรัพย์สมบัติของคุณตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจะกลับมาหาคุณค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ย้ำนิดนึงนะคะต้องทำดี ยิ่งทำดียิ่งได้ดี ช่วงนี้ถ้าคุณปรารถนาจะต้องการทรัพย์สมบัติจากโลกทิพย์ของคุณ คุณต้องหมั่นสร้างบุญบารมีรักษาศีลภาวนาค่ะ และคุณจะได้ทรัพย์สมบัติจากท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ คุณเป็นคนมีอำนาจวาสนาบารมีมากๆนะคะ และคุณเป็นคนที่มีวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีวาสนาเป็นเจ้านายตัวเองสูงมาก หรือถ้าคุณทำงานคุณจะมีลูกน้องบริวารค่ะช่วงนี้ในใจของคุณหวังแต่เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยต้องการสมบัติใช่ไหมคะ คุณลองตั้งจิตอธิษฐานและขอพรท้าวเวสสุวรรณดูนะคะ ปู่เวสสุวรรณประทานพรเปิดทรัพย์เปิดสิ่งดีๆ เปิดทรัพย์สมบัติให้คุณแล้วนะคะอ่าและไพ่ต่อไปค่ะ คุณมีพระพิฆเนศและท้าวเวสสุวรรณดูแลช่วงนี้ลองตั้งจิตขอพรองค์ท่านดูนะคะ อ่ะไพ่สุดท้ายค่ะ ไพ่แพ้ทัศะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงคุณเป็นคนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถือหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ คุณอยากมีโอกาสบวงสรวงไปไหว้พระไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือในอนาคตคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำพิธีใหญ่ๆ หรือร่วมพิธีใหญ่ๆ งานบวงสรวงหรือการทำบุญใหญ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไพ่แพ้ทัศะเป็นไพ่ที่บอกว่าความคิดความรู้สึกของคุณจะนำพาให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณเชื่อใจตัวเอง เชื่อมั่นศรัทธาในตนเอง การเงินของคุณโชคลาภของคุณวาสนาของคุณ มันขึ้นอยู่กับความคิดของคุณด้วย ถ้าคุณคิดในด้านดี คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกกังวล มีวิตกกังวลอะไร คุณต้องเอาความกังวลนั้นออกไปทั้งสิ้นนะคะทำลายความคิดลบออกไปและ ดึงจิตใจนะคะให้อยู่กับความคิดที่ดีตลอดเวลาและคุณจะกลายเป็นคนที่เนรมิตได้ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักครอบครัวสิ่งใดที่คุณปรารถนาคุณย่อมได้มันมาอย่างแน่นอนค่ะขอให้คุณรักษาตัวเองรักษาจิตใจรักษาสภาพกายใจจิตให้เป็นหนึ่งขุมพลังนะคะและคุณจะสามารถดีดนิ้วเนรมิตสิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างแน่นอนค่ะและไพ่ใบนี้ต้องตัดความกังวลความโกรธความอาฆาตความพยาบาทหรือความรู้สึกแย่ๆออกไปด้วยนะคะจงให้อภัยกับคนที่คุณไม่ชอบและคุณไม่พอใจจงรักให้ได้กับคนที่คุณเกลียดชังค่ะเพราะนี่คือบททดสอบของฟ้าดินและจักรวาล เพื่อให้คุณเติบโตในด้านจิตใจและจิตวิญญาณนะคะขอให้คุณทุกคนโชคดีค่ะขอให้คุณโชคดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยทุกท่านทุกคนค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับบีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ